สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พามาเยี่ยมน้องตัวเล็กนะคะ ชื่อน้องนะโมค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
แล้ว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 เห็นมัดใส่
เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูน้องใกล้ๆนะคะ
ควัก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 แล้วลูก ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะช่วยสมทบสร้างบ้านตัวเล็กก็ทักที่ ไอ ดี ไลน์แม่เขียวได้นะคะ ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดหกสี่แปดเก้าหกนะคะ
น้องน่ารักและแข็งแรงมากเลยค่ะ
ปูผ้าให้หลาน เมดมือเมดคืนค่ะ ถ้าไม่ปูค่ะ เพราะว่ากลัวทรายเข้าตาน้องแล้วก็จะมีการอักเสบนะคะ ต้องดูแลตัวอ่อนแบบนี้นะคะ ต้องเป็นไอน้ำรุ่นนี้กันน้ำ รุ่นนี้กันน้ำ ค่ะรุ่นนี้กันน้ำว่าไรค่ะ ชาว ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่คุณเมย์จ๋าแล้วก็แม่แม่ซีทุกท่านเลยนะคะ
น้องก็ก็เดินเล่นนะคะ แข็งแรงน่ารักเลยค่ะ
เสวัสดีแล้วสวัสดี
ตั้งชื่อเล่นให้ว่าน้องนะโมนะคะ ชื่อจริงก็รอ
ไม่รอกันนะคะ
รออีกก่อนนะคะ ตอนนี้ ชื่อเล่นไปก่อนค่ะน้องนะโมนะคะ
กินเก่งค่ะตอนนี้ยังไม่นอนนะคะ สงสัยร้อนเข้าร่มแล้วนะคะ ออกมาเอาควักควักควักเข้าปากควักเข้าปากเร็วเร็วเร็ว
น่ารักมากเลยค่ะ ไม่ออกห่างแม่เลยนะคะ
เล่นน้อยเลยครับ ได้
แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ไม่เขียวครับ ค่ะไม่เขียวเข้าใกล้ได้นะคะตอนนี้
นี่ถือว่านี่เนาะนางสามสี่คนหนวดนกหนวดนกข้าง
โอ้แต่ว่าเสียว่าไก่ป่านเยี่ยม
หนวดไปหนวดมาเอิญขาวเขาขาวอยู่เนาะ
ไปเอาหัว
จะได้เอิญเมียเรา
ไปกิน
ไปมาเอิญน้ำเมียมา
ยาครับมาบอกยาครับ ให้เงินแพ้หน่อยไหม ตายที่โต
เห็นว่าเห็นน้องน้ำหวานบ่น้ำหวานเห็นผู้สาวน้ำหวานบ่น่ะ
บ้องไปห้องไป
พ่อของพ่อควานของน้องน้ำหวานนะคะนี่น้องน้องน้ำมนต์
แม่เลยบ่ ตาย
น้องน้ำมนต์ค่ะมาจากบ้านนะคะ
คือสิตายโอ้ยตายนี่ดวงหลายๆ
เอา
โอ้ยดวงได้ดวงมาก
วันนี้พ่อควานบอกว่าก็ได้เส้นหัวหมูไปสี่หัวนะคะ เชิญญาติญาติๆมาแสดงความยินดีกับน้องค่ะ
ว่าเขาขอเจ้าเลยอ่ะเนี่ยครับ เรื่องยกเขาขอมาเรื่องเรื่องกันเรื่องจะพิมพ์ดู
แข็งแรงมาก กล่องเร็วสุดเลยนะคะนี่
ลอดท้องแม่ไปแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเรา
น้องน่ารักและแข็งแรงมากเลยค่ะ
เราไปเอาลูกไผ่
วิ่งซนทั้งวันนะคะ
ใช่ว่าไป เราไปเอาลูกไผ่บันตลาดเลย ไปได้
ยายไหน ยายไหน ยายไหนล่ะครับยายไหนยายเต้บ่ รู้จักยายเต้น่ะ
เออ
ตาแดงเลยค่ะนี่ เขานอนชอบนอนถนัดซ้ายนะคะ
ไปเบิ่งการรถว่าเออ
แม่เขียวอุ้มผ้าไว้เพื่อนพยายามจะปูให้นะคะสวัสดีค่ะคุณจอยสวัสดีนะคะ
ไปว่า เบิ่งงานใช่ไหมเรา
น่ารักมากเลยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อยค่ะ
เอาไปพี่ไปยัง
จับมือหน่อยค่
กินน้ำกันเนาะ
เมษาจะ
ะ
ฮะ
ครึ่งแล้วโอ้ น้องมาลูก
ยายไหนลุกลุกลุก
ผู้ไหน
ลุกยายเต้นี่
ใจไล่ใจไล่ ใจไล่แหมเรามาเอา
นอนบ่
ลูกลูกไผ่
นอนบ่นอนบ่
บ้านเจ้า บ้าน
หิวอะไรเนาะ
เออ เราจะว่าโอ้ยอย่ามาบอกด้วยว่าจะบอกกันน้ำแตงยังบอกอย่าย่ำ
หิวหยังหิวหยังแม่โม่แม่โม่หิวหยัง
อันเขาจะให้ลูกไผ่ยังไหว
ลุกลุกลุก
อาปากหิวนมแล้วมั้งคะอาปากหิวนม
แม่แม่ครับมาหาเยี่ยมหน่อยครับเอาเอาเอา
ยังแล้ว
เอา
เขาท่านไปหน่อยมือไหนเดี๋ยวเขาอาจจะมาบอกเลยว่าโอ้ยจะมาบอกเลยว่ายังแตงยังบอกที่เดียวแต่ดอก เขาบอกนะ
นมบ่ลูก
นะ
ใส่ท้องแม่เลยค่ะรอดแบบใด
เขา
หิวนมแล้วบ่
เด็กเกิน แต่ว่าเขาหาเงินซอยกันใจกันนะวันนี้ไว้นี่ ไปและกา
สงสัยสิยืนรับแต่ท้องแม่แหละค่ะ
พ่อควานก็ทำคอกให้น้องแล้วนะคะทำคอกไม้ให้น้องไปก่อนนะคะ
หาของยังมาไหวกันนะเขาหาไว้มาไหว ว่า
แล้วก็ทำร่มให้น้องค่ะชั่วคราวนะคะ น้องอยู่ใต้ร่มเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็
ยังกระซ่าหรอกแต่ว่า
กางเต็นท์ให้น้องอยู่ไปก่อนนะคะ
หลายเขา
บริเวณพื้นก็เททรายให้น้องนะคะ ทำรั้วให้น้อง
กันเขาไปเรา
ล้อมไม้ไผ่นะคะ
ฮะ โอ้ยเฮียนกันผู้ช่วยน่ะเด้
ให้น้อง อยู่นะคะ บริเวณพื้นก็เท
แต่เราบ้านสลามากเราเฮียนผู้ใหญ่เราเฮียนผู้ช่วยเราเป็นผู้
ทรายให้น้องรอบๆนะคะ
ครับจ้าสวัสดีค่ะ
ช่วยผู้ใด
สวัสดีนะคะคุณพันตี ธรรมนูญสวัสดีจ้า
เออสลาบอกอยู่ว่าเฮียนอยู่ไหนแต่ว่าเรามีลูกไผ่อยู่ เอาลูกไผ่อยู่ในลูกไผ่เราเมาอยู่ไหน
กล้องแม่เขียวอาจจะมัวนะคะ
น้องนะโมก็ยืนใกล้ชิดแม่ตลอดนะคะไม่ยอมห่างเลยนะคะ
ทนดูเอาหน่อยนะคะแม่เขียวเดี๋ยวแม่เขียวจะ ไปตักกระเป๋าให้นะคะวันเมื่อวาน ว่าจะไปพอดีนมแม่โมเมไม่
เลยบอกเราไว้ว่า
เต้าเต้านมใหญ่มากเลยค่ะ
ไหลนะคะ น้องนโมไม่ได้กินนมแม่เขียวก็ต้องประคบทั้งวันค่ะเมื่อวาน
ทำไมได้ เป็นผู้ใหญ่
อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ
แต่เรา ก็รักษาไว้เราทำไปอย่างนี้เราไปอย่างนี้
แต่วันนี้น้ำนมแม่โมไหลดีนะคะเพราะว่าแม่โมได้พักผ่อนนะคะ
ไปปั๊บเราก็ว่า เราไปบอกพ่อเราว่า
เมื่อคืนก็นอนนะคะ
เดี๋ยวจะพาลุงไปเบิ่งใหม่ด้วยแต่ว่า
และตอนนี้ก็ยืนหลับค่ะเพราะว่าถูกแดดอุ่นนะคะ
เราไปบอกพ่อเราว่าว่าลุงไปเบิ่งใหม่
สงสัยแม่โมจะปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะคะนี่เพราะว่า
ไปยิ่งเฮ็ดอย่าง
ปวดท้องก็หลายวันนะคะ
อย่างเขาเป็นผัวใหญ่เขาบอกแล้วว่าเราอยู่ข้างหลัง
แม่ก็ยืนหลับนะคะ
แม่ก็ไม่ได้นอน
แมน
ตัวเล็กก็เราก็นอนเป็นบางครั้งนะคะ
เขาเขาเอากันแหมแบบว่า
ตัวเล็ก
สงสัยเมื่อยืนทั้งคืนค่ะ
เขาหาเงินน้ำกันแหม คนหนุ่มแหม เออ
น้องก็อยู่ใต้ท้องแม่นะคะ
เขาเขา หาเงินมาแต่งน้ำกันแหมผู้หญิงกับหาผู้ชายกับหาน้ำกันแหม
ไม่ยอมห่างเลยค่ะ แข็งแรงน่ารักมากเลยค่ะ
มันล่าคันคันไปจะว่าอย่างนี้
จ้าสวัสดีแม่แม่ซีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณยายเยาวนาถ
ก็เลยถามเราแล้วเลยว่า นี่เมืองได้ยังไงฮะ หลายคน ไม่อยากจะไหนเวลาเขาไปน้องไปทิ้ง เขาไปนั่งน้ำผัวเราไหน
ตื่นแต่เช้า
เออบัดนี้เขา
นอนบ่ลูก
เขาหนีเลยเขาบอกเลยว่าเขาบอกไม่คนกัน
ได้มาเจ้าไว้ทำกันทุกคน
นี่ค่ะตาแดงนะคะ
อ๋อ
เจ้าเจ้า
ขาก็ยาวค่ะนี่
เพื่อนว่าเพื่อนว่าโอ้ไปเถอะเด้อผมไปเพื่อนจะว่าไปเพื่อนหาโอกาสนี้เลยเพื่อน
ขาน้องขายาวนะคะ
ว่า
แม่ก็อ้วน
เพื่อนนี่เว้ยสู้เรียกว่าเท่าไรเลยผู้คนผู้
ย้ายคนทำงานแล้วดู
น่ารักน่าชังมากนะคะ
ได้เต็มที่ครับ คนบักหลายค่ะ
น้องนะโมน่ารักน่าชังมากเลยค่ะแข็งแรงมากเลย
ฮะ คอยกันยังว่าคอยบอกซื้อแล้วเรา
อยากตะกล่องไม่เขียวนี่แหละค่ะเหมือนแดดเร็วค่ะนี่
นะคะ
แม่โม
มักคอยมัก
น้องนโมจอมซนค่ะ
เออโฆษณาจะเพิ่นโฆษณาอะไรโฆษณานี่
ผมไม่ซนนะคะแม่
เออ
ผมน่ารักนะคะผมจะไม่ซนนะคะ
นี่เรียบเรียบของมันจริงเลยนะ อันนี้เลยจักที่ว่าหัวสุนัขีจักหัวยังเลยนี่
ผมจะเป็นเด็กด
บอกว่าอะไร ปานนั้นขนาดพ่อว่า ขนาดพ่อว่าอะไรปานนั้นกัน
ยืนหลับแล้วค่ะนี่
เดี๋ยวถึงเลยประหารได้ป่ะ
ยังไม่ได้เช็ดตัวให้น้องเลยนะคะนี่
เป็นมวยผู้ทอดคือบ่มีผู้ใดจับได้
เราต้องเช็ดตัวบ่อยค่ะเพราะว่าเพื่อจะไม่ให้ผิวหนังของน้องแห้งนะคะ ถ้าผิวหนังแห้งก็จะจับติดเป็นขี้ไคลเหมือนคนนะคะนี่
เปิดนี่ได้แล้วเล่านั่น เออคนเป็นมวย
อันนี้อันนี้กันว่าไม่ก็ไม่แก้เลยแล้ว
อันนี้มวยวัดเนาะ
มีน้ำนมยังคะอ๋อมีแล้วค่ะ น้ำนมแม่โมมีแล้วนะคะแม่แม่
ว่าเป็นมวย
ตอนนี้แม่โมเราก็ให้นมนะคะแต่เราก็ต้องช่วยประคบ
อันนี้มวยเลี้ยงกล้วย อันนี้
ให้เรื่อยๆค่ะ
โอ้มวยแบบว่าบ่สุ่มนะแต่ว่า
อาจจะ
แม่โมแม่โมก็ยืนหลับนะ
ประคบห่างๆนะคะเพราะว่าลูก ยาย
ไปเขา
คะ
ขึ้นมาแล้วก็มีน้ำนมเยอะๆนะคะสวัสดีจ้ะ
คนย่านแล้วแล้วไล่ไกลแล้ว อยู่ช่วยนี่เล่นเลยไล่ไกลเลย
เต้านมแม่โมก็ใหญ่มากเลยค่ะ
ย่านรถเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหมวยดังวะเลย
สวัสดีจ้ะคุณ นาตาสวัสดีนะคะ
อ๋อ น้องอยากกินนมแล้วมั้งคะน้องอยากกินนมแล้วมั้งคะ
โอ้แต่ว่า โอ้โหเท่าสอง ไปไปใส่ว่าจะเลย
ชื่อเดือนแรม
ที่ผ่านจากเบิด
คลอดลูกออกปีสาม
เอาแม่ก็เลยทำทำลูกตามเต้าตามหลานเฮ้ยคือนอนที่กุ้งเนี่ยกุ้งอยู่ไหน
โตโต้
การดูไปเชิง
อยู่ที่ระยองจ้า
งานเจ็ดว่าเขาจะเป็นยุคยันแพ้เด้อเงี้ยแม่นะ
สวัสดีค่ะครูพาไทย สวัสดีนะคะ ยาวแน่นอนครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ชีนะคะ แต่น้องจะหลับนะคะยืนหลับบ้างไม่หลับบ้างนะคะ มีน้ำลายเหยด้วย มีน้ำลายเหยลงมาด้วย โมเอ้ยน้ำลายเหยแล้ว
บอกกันนะป้าพวกนี้รู้ว่าไปตัวเขาไปเข็นลอยอยู่ลอยเขาไปเข็นมาบนใกล้แต่มันตันมาก
ขอขอแสดงความยินดีกับพ่อควานแม่ควานมากๆนะคะ
ลอยม้วนเลยบ่
ได้น้องช้างตัว
ทำท่าตี
เล็กๆมาให้แม่แม่เอฟ
นอนลงเลยลูกนอนลงเลยเร็ว
ซีได้ชื่นใจนะคะ
หูผายนอน เอานอนนอนลูกนอนนอนโอ้น้ำลายเหย
ดีใจกับ พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ
โอ้นอนข้างหลังโอ้ยนี่
โอ้
เอ้าตกใจยัง
โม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 
บอกเพิ่นนอนลงถึงเสาแล้วเพิ่นตกใจเจ้าของอีกตัวหน่อย
<laughs> ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีมากๆนะคะ
ใจตกใจค่ะ
กดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องพังนำโชค Family ด้วยนะคะ
ตกใจนะคะเพราะว่า ไปตำต้นเสานะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็
ว่าจะนอนก็ตกใจนะคะ
พาแม่ๆมาดูความน่ารักของน้องนะโมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกใจครับตกใจหน่อยนึงครับนอนต่อเลย